ทางไกลเขาจะชัดเจนกับคุณไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นโนแรนดอมนะ คนทางไกลที่คุณคบที่คุณคุยด้วยเวลานี้เขาจะชัดเจนกับคุณไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นโนแรนดอมนะ เราดูพลังงานไพ่กันนะดูพลังงานใจของเขาว่าเขาจะชัดเจนกับคุณไหมคนคนนี้ เขาเป็นคนทางไกล เขาจะชัดเจนกับคุณไหมคนคนนี้ เป็นดวงแรนดอมนะ
Disconnected.
เขาจะชัดเจนกับคุณไหม
Connected.
ห้าใบนะ แปดถ้วย ชาวราศีกรกฎพิจิกมีนคนนี้มีความจินตนาการเพ้อฝันต่างๆนานา Nine of Cups คนคนนี้มีความชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอน เขารู้สึกดีกับคุณนะ คนคนนี้เป็นคนทางไกล เป็นคนโรแมนติก เขาชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะ คนคนนี้ คนคนนี้จะมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณ จะมาสร้างความลงตัวให้กับคุณ คนคนนี้มีการเงินการงานมั่นคง เป็นคนมีฐานะ เขาจะมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณนะ คนคนนี้ สามเหรียญประสบการณ์มังกร เขาอยากพูดคุยกับคุณนะ เขาอยากมาพูดคุยมาเจรจาบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ คนทางไกลคนนี้ เขาอยากจะมาพูดคุยกับคุณ คนทางไกลจริง The World คนคนนี้เป็นคนทางไกลจริง The World เขายังรู้สึกดีกับคุณ เขายังมีความปรารถนาดีต่อคุณ คนคนนี้ คุณสองคนตัดกันไม่ขาด คุณสองคนอยู่ทางที่ต่างแดนต่างไกล แต่ก็ยังมีใจตรงกัน มีความคิดถึงกันนะ บางครั้งเขามีความอึดอัด บางครั้งเขามีความคิดที่สิ่งต่างๆ นานาคนคนนี้ แปดดาบเมถุนตุลกุมธาตุลมนะ คนคนนี้มีความคิดมีความเพ้อฝันถึงคุณต่างๆนานา เขาจะมีความชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้เป็นคนรักใครรักจริง เป็นคนที่โรแมนติกมากนะคนคนนี้ เรามาดูซิว่าเขา คนคนนี้มีความเพ้อฝันต่างๆนานา เขาคิดถึงคุณจินตนาการสูงมาก คนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาจะเดินทางมาคุณอย่างแน่นอน คนทางไกลคนนี้จะเดินทางมาคุณ The Chariot เขาคิดถึงคุณคนคนนี้ เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณ อยากมาสร้างความลงตัวให้คุณ King of Pentacles คนคนนี้คิดถึงคุณรักคุณ The Chariot คนนี้จะเดินทางมาคุณยัง เขาคิดถึงคุณมากมายคนคนนี้ Seven of Pentacles เขาคิดถึงคุณมากๆเวลานี้ เขาอยากจะมาสร้างความชัดเจนให้กับคุณ เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณ คนคนนี้เขาจะมีความชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอน